โอ้ว้าว เฮ้ย มันทำได้ไงเนี่ย เฮ้ย มันรู้ได้ไงอะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับผม ketchup jo วันนี้ผมมี website ที่ Google ซ่อนเราอยู่ถึง สิบห้า website ด้วยกัน ผมเชื่อว่าคุณยังไม่เคยเห็นแน่นอน และที่สำคัญทั้ง สิบห้า website เนี่ยเราสามารถเปิดเข้าไปดูได้เองจริงๆ ที่คอมพิวเตอร์คุณเองหรือในโทรศัพท์คุณเองได้เลย ไม่เสียเวลาดีกว่า มาดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเรามาดู website แรกกันเลยนะครับ เข้าไปที่หน้า google dot com นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ai duet นะครับแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์อันนี้นะครับ AI เนี่ยหลายคนน่าจะรู้แล้วมันก็คือระบบคอมพิวเตอร์ที่มันสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เราป้อนข้อมูลให้ไปได้นะครับ แต่อันเนี้ยมันคือเปียโนที่มี AI มาเรียนรู้จากการเล่นเปียโนของเรา บอกไว้ก่อนนะผมเล่นเปียโนไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าเราสามารถกดตรงนี้นะ กดปุ่มนี้ Launch Experiment นะครับ แล้วเราก็กดเปียโนโดยใช้คีย์บอร์ดของเราเนี่ย แล้ว AI นะครับมันจะเล่นเปียโนต่อหลังจากที่เราเล่นให้มันใกล้เคียงกันกับที่เราเพิ่งเล่นไปยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรากด play ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคีย์บอร์ดไปเลยเช่น เห็นไหมครับ AI มันจะเล่นเพลงต่อ สมมุติว่าผมเล่นเป็น เห็นไหมมันจะเล่นแบบกระโดดกระโดดแล้วก็ใช้ระบบ AI ที่มันเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าเปียโนควรจะเล่นต่อเพลงนี้ไปยังไง ถ้ามีใครเล่นเปียโนเป็นเนี่ยลองต่อแล้วลองเล่นมาให้ดูหน่อยว่าเขาจะเล่นต่อเราเนี่ยได้เพราะมากแค่ไหน มาดู website ต่อไปดีกว่าครับ jelly mario นะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปที่ลิงก์อันแรกนี่เลย มันจะเป็นอย่างที่ชื่อมันบอกเลยนั่นแหละ Mario ที่เป็นเจลลี่ หมายถึงว่ามันยืดๆได้ดูนะ ดูถ้าผมกดลูกศรนี่ดูดิ ดูตัวดิ เอ้ยทำไมมันหม่งดินอย่างนี้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ดูดิดูตัว Mario ดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มันกินเห็ดก่อนกินเห็ดเห็ดเห็ดอยู่นี่เห็ดเห็ด เฮ้ยมันเข้าด่านได้จริงอะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นด่านจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยโอ้นี่โดนแล้วตัวเราก็ตายเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยตายอีกแล้วเดี๋ยวเราแบบลอยลอยไปเลยลอยหายไปเลยดีกว่า โอ้โห เด้งแบบว่ายืดมาพูดถึง Mario แล้วเนี่ยต้องดู website ต่อไปนะครับ Super Mario Bros แล้วก็ .io เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วกดลิงก์แรกนี่เลยสำหรับคนที่ชอบเล่น Mario เนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปแบบว่าไปโหลดโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องดาวน์โหลดทั้งสิ้นอยู่หน้าเว็บเลย สามารถเล่นเกมเต็มตัวจริงได้เลยบนคีย์บอร์ดคุณเลยนะนี่เห็นไหม นี่ไงเห็นไหมสามารถเล่นได้จริงๆเลยนะครับเนี่ยดู โอ้ยเนี่ยนะครับสามารถเล่นเกม Mario แบบเต็มได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรมาเลย เล่นบนคีย์บอร์ดได้เลย มาดู website ต่อไปดีกว่าครับ เว็บอันต่อไปมันไม่เชิงเป็นเว็บนะครับ แต่มันเป็นเทคนิคการค้นหาอยู่บน Google นะครับ โดยพิมพ์คำสั่งแบบนี้นะ พิมพ์ตามผมเลยนะ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถกดเข้าไปดูเหมือนภาพ screenshot ของโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเนี่ยที่คนเขา screenshot เอาไว้แล้วเราสามารถดูภาพ screenshot ที่เขาทำได้เนี่ยมันอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นภาพเหมือนกับว่าเขาให้กด capture screen นะบางภาพก็จะมีอยู่อ่ะเดี๋ยวถอยหลังกลับไปก่อนอันเนี้ยมันอย่างเงี้ยมันคิดว่า screenshot was removed นะครับก็คือไอ้ภาพเนี้ยมันถูกลบไปแล้วเดี๋ยวลองดูนี่เนี่ย อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นภาพของเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลองไปกดดูนะครับมันมีหลายอันน่าสนใจมากเดี๋ยวดูหน้าต่อไปดูเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเกมน่าจะเป็นเกม Black Desert ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเจออะไรคุณลองไปค้นหากันดูแล้วกันนะครับว่าจะเจอภาพอะไรเด็ดๆเขียนมาบอกบ้างนะมาดู website ต่อไปดีกว่าครับพิมพ์คำว่า akinator นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วมันเป็น website เหมือนกับ Jenie ที่สามารถเดาสิ่งของที่คุณคิดเอาไว้ได้โดยที่ว่าคุณไม่ต้องบอกอะไรนะครับเขาจะถามคำถามเราแล้วให้เราตอบคำถามเนี่ยแล้ว Jenie เนี่ยจะสามารถเดาได้ว่าคุณคิดถึงอะไรอยู่แม้กระทั่งเป็นคนสัตว์สิ่งของของกินหรืออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเลือกของสักอย่างหนึ่งในห้องนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันนี่นะผมจะไม่พูดเป็นเสียงด้วยเผื่อบางคนบอกว่าโอ้ยเดี๋ยว Jenie เขาเปิดไมโครโฟนแอบจับเสียงเอานะครับว่ามันสามารถเดาได้ว่าผมพูดถึงอะไรอ่ะทุกคนเห็นด้วยกันนะเขาถามว่าอันนี้เป็นคนสัตว์หรือสิ่งของนะครับมันก็ต้องเป็นสิ่งของอ่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลือดทางเพศหรือเปล่าไม่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านหรือเปล่าใช่ใช่สิ่งที่เราเอามาใส่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับทำมาจากเหล็กหรือเปล่าก็มีส่วนมันตัดได้ไหมดูสิมันถามเขาถามเหมือนกันรู้แล้วว่าตัดได้มันเกี่ยวข้องกับของที่โรงเรียนไหมเกี่ยวคนทำผมเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สำหรับการทำงานเขาไหมใช่ ดูภาพดิตอบถูกเลยอะแต่ว่าผมอาจจะเลือกของง่ายนะเอางี้ไปลองทำเล่นกันดูจริงๆเลย search เข้าไปนะครับ akinator แล้วลองพิมพ์ดูลองคิดคำศัพท์หรือชื่อคนหรืออะไรก็ได้มาดูนะครับว่า Jenie จะหาคำตอบได้หรือเปล่ามาดูเว็บอันต่อไปดีกว่าพิมพ์คำว่า eyeonly dot net นะครับจะขึ้นมาอันแรกเลยแล้วจะเห็นว่าเป็นรูปดวงตานะแล้วเขาบอกว่าให้กดที่ไหนก็ได้เพื่อเพิ่มตาเวลาเราขยับเมาส์เห็นไหมตามันจะขยับตามเห็นไหมครับถ้าเรากดปุ๊บเห็นไหมตามันขึ้นมานะครับเห็นไหมกดปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมานี่ดูดิดูไปแล้วเหมือนในเนี่ยเหมือนในหนังที่แบบว่าเห็นอยู่ในพุ่มไม้แล้วมันมีตาแบบมีสัตว์อยู่ในพุ่มไม้เยอะๆแล้วตามันขึ้นมาเออแต่ว่าเวลาเราขยับเมาส์เห็นไหมครับตาทุกอันเนี่ยมันจะขยับมองตามเราว่าเมาส์เราอยู่ตรงไหนแปลกดีหลอนดี มาดูอันต่อไปดีกว่าพิมพ์คำว่า logo from memory นะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ลิงก์อันนี้เลยนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราวาดโลโก้จากความทรงจำของเราว่ามันใกล้เคียงกับของจริงมากแค่ไหนอ่ะโจทย์อันแรกเลยเนี่ยเขาบอกให้เขียนโลโก้ของ McDonald's นะครับผมจำได้ว่ามันเป็นตัว M น่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะมันหางมันกลางออกป่ะ อืมใกล้เคียงมาดูต่อไปดีกว่า Nike โลโก้เดี๋ยวนะมันน่าจะแบบว่าอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวนะมันไม่น่าจะชันขนาดนี้ป่ะอ่ะลองดู โอ้ห่างกันมากเลย <laughs> ไปลองเล่นกันดูนะครับเนี่ยโลโก้ Amazon โลโก้เป๊ปซี่โลโก้ Twitter โลโก้ Snapchat โลโก้ NASA ไปลองวาดกันเล่นดูแล้วกันนะมามาดูเว็บต่อไปดีกว่าครับ Cha Cha Slide นะครับเพื่อใครไม่รู้จักนะครับว่า Cha Cha Slide คืออะไรเนี่ยมันเป็นชื่อเพลงที่แบบว่าในเพลงเนี่ยเขาจะบอกคำสั่งของการเต้นให้เช่นบอกว่าก้าวซ้ายสองครั้งก้าวขวาสองครั้งกระโดดหนึ่งครั้งถอยหลังถอยหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกให้เราทำนะครับถ้านึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเพลงสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะมันจะเป็นคำสั่งบอกเลยบอกว่าให้ทำอะไรนะครับเนี่ยให้ทำอะไรให้ ยกซ้ายยกขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ตรงรูปไมโครโฟนเล็กๆตรงนี้นะครับถ้าเรากดไมโครโฟน
To the right now.
เห็นไหม
To the left.
มันจะแบบว่ามันมีเสียงแบบว่าขยับได้แล้วมันบอกให้ทำอ่ะ
Take it back now, y'all.
เนี่ยให้ถอยหลังนะครับ
One hop this time.
ให้กระโดดหนึ่งครั้ง criss cross นะครับคือการแบบสลับขานะครับหลังจากนั้นก็
Crisscross.
ให้ชาชาเห็นไหมเออไปลองกดเอาดูนะว่ามันสามารถทำได้เห็นนะครับ
Cha-cha real smooth.
Google มันซ่อนไว้จริงๆนะเนี่ยมามาดูเว็บอันต่อไปดีกว่าพิมพ์คำว่า woodgear dot ca นะครับนี่หลังจากนั้นก็เข้าไปที่เว็บแรกเลยนี่นะครับแล้วเลื่อนลงมาหัวมุมล่างตรงนี้จะมองเห็นว่ามีเขียนว่า eyeballing game นะครับอันเนี้ยมันคือการกะด้วยสายตาของเราว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนอันเนี้ยเหมือนอย่างเงี้ยอันแรกเขาบอกว่าให้ทำด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับให้เราขยับให้มันดูเหมือนกับว่ามันขนานกันด้วยตาเปล่าเราผมว่าน่าจะประมาณเนี้ยโอ้โหใกล้เคียงแต่อันนี้ยังห่างประมาณ สามจุดหก unit นะถือว่ายังห่างอยู่อันนี้บอกว่าให้มันอยู่ตรงกลางเหรอน่าจะประมาณแถวๆตรงนี้โอ้ยยังห่างอยู่เส้นน่ะตรงได้แต่ว่า <laughs> จุดสี่เหลี่ยมยังห่างอยู่อันนี้บอกว่าให้หาจุดตัดกึ่งกลางนะครับน่าจะประมาณตรง นี้โอ้ยเห็นไหมตรงมากอันนี้ใกล้เคียงมากเลย ศูนย์จุดสาม unit อันนี้ใกล้มากเลยอันนี้จุดกลางของวงกลมน่าจะประมาณตรงนี้ สามจุดสอง unit ยังห่างอยู่เลยโอ้โหแต่ว่าไปลองเล่นกันดูนะครับมันเป็นการกะสายตาของเราด้วยภาพแบบง่ายๆเนี่ยว่าคุณเนี่ยตาคุณแม่นแค่ไหนมาดูเว็บต่อไปดีกว่าครับพิมพ์คำว่า flappy สองศูนย์สี่แปด นะครับกดลิงก์นี้นะครับแล้วเราต้องใช้ลูกศรอย่างเดียวไม่ให้โดนกล่องนะแล้วมันจะเพิ่มจำนวนตัวเลขไปเรื่อยๆสองแล้วสามแล้วโอ้ยตกตายเลย โอ้ยสิบห้านี่ได้มากสุดแล้วนะเนี่ยไปลองเล่นเกมนี้กันดูนะผมว่ามันท้าทายมากเลยมามาดูต่อไปกันเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า falling ติดกันเลยนะครับ falling สองครั้งอ่าขึ้นมานะครับแล้วก็กดลิงก์อันแรกเลย falling falling dot com นะครับมันจะเป็น website ที่โชว์ภาพแบบฉากอะมันล้มลงผมว่ามันก็เพลินตาดีแต่ว่าปวดตาแสบตานิดนึง แต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ยจะกดเมาส์กดอะไรตรงไหนมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับกดไปก็ไม่ได้ทำให้มันล้มเร็วขึ้นหรือล้มช้าลงแต่ว่าเท่ดีมาดูต่อไปครับอันต่อไปเนี่ยจะดูหลอนๆนิดนึงแต่ว่าพิมพ์ตามผมแล้วกันนะ The Death Clock แปลว่านาฬิกาวันตายหมายถึงว่าเขาจะประมาณว่าให้เรากรอกข้อมูลของเราคร่าวๆลงไปนะครับแล้วเขาจะคำนวณโดยใช้สถิติแล้วก็บอกว่าเราเป็นลักษณะบุคคลแบบไหนแล้วคุณน่าจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่บนโลกนี้ก่อนที่คุณจะตายประมาณนี้แต่บอกก่อนนะมันไม่ใช่ของจริงแต่ว่าเขาคำนวณเอาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะสมมติว่าไม่ใช่วันเกิดผมแล้วกันนะเอาเป็นวันเกิดมั่วๆขึ้นมาวันหนึ่งนะเกิดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีเหรอหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วกันเป็นผู้ชายเอ่ออันนี้เป็นแบบว่าความมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะเอามองโลกในแง่ร้ายนิดนึงแล้วกันนะอ่ะติ๊กไปที่ยี่สิบหกแล้วก็สูบบุหรี่ไหมไม่สูบนะครับอ่ะแล้วลองดูนะกดปุ่มนี้คำนวณออกมานะมันจะขึ้นมาว่าวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคมปีสองพั พันสี่สิบสาม จะสิ้นชีวิตของคนคนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบสาม ปีนับจากนี้ไปนะเพื่อใครสงสัยอยากจะรู้ว่าคุณจะเหลือชีวิตอีกมากแค่ไหนเนี่ยลองเข้าไปเล่นๆดูใน website นี้ดูแล้วกันนะโอเคมาดูต่อไปครับ W U B B A L U B B A แล้วก็ dub dub นะครับพอพิมพ์ค้นหาปุ๊บทำไม Google ถึงแปลว่า I am in great pain please help me นะครับถ้าคนเคยดูการ์ตูนของ Monte เนี่ยนะมันเป็นประโยคที่ตัวการ์ตูนตัวหนึ่งเขาจะพูดบ่อยๆเขาจะพูดแบบว่าว่าบลาบดับดับ ประโยคนี้นะครับเขาใช้สำหรับเวลาตอนที่เขาจะบอกบอกว่าฉันเนี่ยนะกำลังแบบทุรนทุรายทรมานเนี่ยโปรดช่วยฉันทีแต่เหมือนกับใช้คำพูดเนี้ยเอามากบเกลื่อนว่าบาลบดับดับว่าบาลบดับดับ มาดูต่อไปดีกว่าพิมพ์ตามผมนะ ดับเบิลยู ที เอฟ แล้วก็ should I do with my life พิมพ์ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ลิงก์อันแรกเลยเหมือนกับประโยคคำถามบอกว่าทำอะไรดีในชีวิตนะครับเปิด website นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็กดคำว่า tell me มันจะขึ้นภาพข้างหลังขึ้นมานะครับแล้วเขาก็แนะนำบอกว่าทำไมไม่ไปทำงานบนเรือ cruise อ่ะเออถ้าเกิดว่าเราสนใจใช่ไหมเราก็กดปุ่มคำว่าโอเคมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นข้อมูลแบบว่าคนที่เขามีประสบการณ์ข้อมูลแบบ basic พื้นฐานว่าไปทำงานเป็นอาชีพอยู่บนเรือ cruise เนี่ยเป็นยังไงมีงานประเภทไหนบ้างคุณจะได้เงินประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคร่าวๆผมว่าเว็บนี้น่าสนใจมากเผื่อใครอยากจะรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินสายทำอาชีพอะไรหรืออยากจะมีอาชีพอะไรในอนาคตนะครับเข้าไปดูในเว็บนี้ได้นะครับมาดูอันสุดท้ายดีกว่าอันนี้นะครับพิมพ์เข้าไปที่ Google เลยนะครับพิมพ์คำว่า duck duck go นะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่า Google เนี่ยทำหน้าที่เป็น Search Engine เราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็ตามนะครับเขาจะจัดลำดับดัชนีให้ว่าไอตัว website ไหนเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนพิมพ์ชื่อคำนี้สิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราค้นหาเนี่ยเผื่อเราจะสนใจได้นะครับลองเข้าไปใช้อันนี้ดูเรียกว่า duckduckgo นะครับเป็น Search Engine เหมือนกันเช่นสมมุติว่าเราค้นหาคำว่าอะไรก็ได้นะครับที่เราอยากจะรู้ Ketchup Jo เขาจะขึ้นมาเลยเห็นไหมมีแบบว่าคลิปวิดีโอล่าสุดมีภาพมีลิงก์มีอะไรอย่างนี้นะครับสามารถค้นหาได้เขาบอกว่าที่สำคัญของ duckduckgo นะครับมันจะรักษาความ private ความปลอดภัยข้อมูลของเรานะครับมากกว่าของ Google ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลดูหรือไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะช่วยให้คุณค้นหาด้วยความปลอดภัยมากแค่ไหนและนี่นะครับก็คือทั้ง สิบห้า website ที่ Google ซ่อนเราอยู่แล้วคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือบาง website คุณอาจจะไปลองทำดูจริงๆดูไปลองเข้า website เหล่านี้ดูนะแล้วถ้าเกิดว่าผมเพิ่งเจอคุณคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมเคยทำคลิปที่เป็น Google Trick website ที่ Google ซ่อนเราอยู่เนี่ยมาแล้วหลายตอนก่อนหน้านี้นะถ้าใครอยากดูมี website ที่น่าสนใจกดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะฝากเป็น playlist ไว้อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ketchup jo นะครับมี website น่าสนใจของที่น่าสนุกแปลกใหม่ gadget หรือมีเรื่องราวที่น่าสนใจด้านวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถเรียนรู้กันได้ต้องติดตามให้ได้ที่ช่อง ketchup jo นะครับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากเอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับ ปูนปูนปูนเลยเนี่ยเห็นป่ะอืม มันเริ่มละลายเป็นน้ำเลยเนี่ยดูดิ